สวัสดีครับ กลับมากับ เกม Legends Royale ครับ วันนี้เรามาเล่นตัว Furious Mage กันนะครับ ลุงแดงหัวโล้น สาย rate ครับ ตอนเลือกก็ไม่ทันได้คิดว่า ตัวมันจะแพ้ทางอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเลยครับ ตัวมันแจกฟรีมา เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลักๆตอนนี้คือ จะเน้นที่สาย rate นะครับ ulti จะแรงตามค่า rate ของฝั่งเราบวกกับฝั่งเขาครับ ยิ่งทั้งสองฝ่ายเป็นสาย rate ทั้งคู่นี่ ulti เรายิ่งแรงครับ ส่วน passive คือเมื่อเลือดคู่ต่อสู้ลดลงถึง 75% จะทำให้ ค่า rate ของเราเพิ่มขึ้นครับ อันนี้เลือกเป็นสร้อยคอเพิ่มเงินมาครับ ก็ได้เงินไม่เยอะเท่าไหร่มาได้เยอะตอนที่มีฝั่งคู่ต่อสู้แพ้ไปครับ แบบว่าออกจากเกมไป ก็เลือกเป็น base shield มาครับ แล้วก็เป็น shield rate ยิ่งเรามีการเพิ่มค่า shield มากเท่าไหร่ เราก็จะได้ค่า rate เยอะเท่านั้นครับ เป็น skill ที่ ค่อนข้างดีกับตัวเราครับ ซึ่งจากที่บอกมาจะเดี๋ยวพอเริ่มเล่นไปเดี๋ยวจะเห็นสักพัก เดี๋ยวจะเห็นว่าเราจะแพ้ทางยังไงครับ อันนี้เจอกับ Hidden Blade ซึ่งถ้าเขาแพ้เขาจะได้ค่าหลบ เขาก็เลยยังไม่รีบชนะช่วงแรกครับ ก็เลยเก็บตังค์แล้วก็ปล่อยแพ้ไป เลือดเขายังลดไม่เยอะ combo ตามต้นเกมของลุงแดงของเราครับ ก็คือตีหรือว่าทำ damage ทั่วไป ให้เลือดเขาลดเหลือ 75% แล้วเราจะเพิ่มเกรด rate กับค่า rate ที่เรากำลังเพิ่มขึ้นมาพอดีครับ มันจะทำให้ ulti เราแรง มันจะพอดีกัน แต่ที่บอกว่าแพ้ทางก็คือ เผอิญว่า เซตเนี้ยครับ เซตแบนอันเนี้ย มันมี spike ซึ่ง ถ้าเกิดเขามีลูก spike เยอะๆเนี่ยเจอลุงแพะเนี่ยที่เล่นสาย spike เนี่ย เราจะทำ damage ถึง 75% ไม่ทันครับ ก็ทำให้ค่า rate ตอนเรายิง ulti เบา จะไม่แรงสุดเท่าที่ควร เนี่ย อย่างตอนเนี้ย ยิงตอนอัน rate ยังไม่ถึง100ด้วยซ้ำ อันนี้ยังดีครับ ค่า rate มาพอดี ก็จะลำบากครับ ไม่มี skill คอยช่วยทำ damage skill damage หลักเราตอนนี้คือ ulti ผมก็เลย ซื้อวูนขึ้นมาช่วยเพิ่ม damage นิดหน่อยครับ แล้วก็เหลือเงินไว้ 580เจอกับต้นไม้ครับ แล้วต้นไม้เป็นตัวที่เสกสไปร์ได้เรื่อยๆ เวลาเขา skill heal 3 5 5 5อย่างแล้วอ่ะ อันนี้น่าจะสู้ไม่ได้ครับ เลือดเขาไม่ลดเลย แย่แล้วครับ แย่แล้ว เราไม่มี damage อะไรเลยครับ สายหลบ เราก็เลยเอาฮิวมาบ้างครับ จะมาช่วยยื้อ แล้วก็ เงินเหลือพอจะซื้อได้อีกหนึ่ง skill ครับ เลือกเป็น Dodge Boost ขึ้นมา อันนี้ตอนนี้ rank อยู่ เป็นของ season ก่อนนะครับ rank อยู่ Over King แล้วตอนนี้ ตอนที่ อัดคลิปตัวนี้ไว้อะ แต่ดูทั้ง item ทั้งการซื้อก็สเปะสปะน่าดูครับ สงสัยตอนนั้นน่าจะยังไม่ตื่นดี ยิง ulti ไป2ทีแล้ว spike เขายังไม่แตกเลยครับ ใครเห็นก็ว่าแย่ครับตอนนี้ ไอเทมชิ้นที่2ครับ สุ่มไป1ครั้ง จริงๆ ไอตัว Random Pack เนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำให้รีบซื้อนะครับ คือมันก็ได้ skill มาใช้เลยนั่นแหละ แต่ว่ามันสุ่ม แล้วก็ อย่างที่เห็นครับ สุ่มได้แต่ base attack มา มันอาจจะไม่ใช่สายที่เราต้องการ แล้วก็ถ้าเกิดว่า เราไปซื้อตอนที่เรามีดาวเยอะๆแล้วครับ skill ดาวเยอะๆแล้วอ่ะ จะทำให้มันมีโอกาสสุ่มเจอพวก skill rare ได้ครับ บางทีก็โชคดีหน่อย ถ้าเกิดเราซื้อตอนไอเทมชิ้นที่3ตอนที่มี3ดาวอ่ะ อาจได้ skill ทองมาเลยก็ได้ ตอนนี้เพราะว่า กล่องมันโยน base attack มาให้ผมเยอะครับ ผมก็เลยย้ายไปเล่นสาย attack ซะเลย แล้วก็เลือก Spike มาครับ Shield rate Skill เพิ่มค่า rate ของเราก็จะมีพวก shield rate กับ heal บวก rate อะครับ จะได้ปริมาณ rate ที่เยอะขึ้น ตอนนี้แผนอยู่ที่ว่าเล่นสาย base attack ตีตีตีไปแล้วก็ ให้ rate ช่วยเพิ่ม attack แล้วก็ ulti หนักๆ ประมาณนี้ครับ เพราะว่าเลือดเราลดไปเยอะแล้วครับ โดน DY Warrior ปาหอกใส่เข้าไป มีคนชะตากรรมเดียวกับเราครับ โดนไป10แต้ม แล้วก็ skill rare ของ Attack มาครับ จริงๆ ตัวนี้ไม่ค่อยเหมาะกับ Attack นะครับ เพราะว่า Base Attack Speed เขาว่าน้อย 1.8 เอง ไม่เหมือนเสือที่สตาร์ทมาก็ 3.0 ละ เจอกับ Base Ship ครับ สาย Attack แบบ Attack Attack เลย จะเล่น Attack อะไรก็ได้แล้วแต่คน แต่ skill หลักๆทั้งหมดเขาจะอยู่ที่ Attack ครับ เนี่ยครับ ulti เราเบา พอค่า rate ทั้งสองฝ่ายน้อยก็ ulti จะเบาครับ ตอนนี้ใครเห็นก็ว่าแย่ครับ เล่นสาย เล่นลุงแดงแต่เจอสายสไปซ์เข้าไป HP เรายังไม่เล่นครับ ก็แรนดอมไปได้บุญ Immunity ครับ ก็น่าจะช่วยได้บ้างอยู่ สถานการณ์สิ้นหวังมากครับ ในใจตอนที่อัดคลิปนี้ คิดว่าอย่างน้อยๆก็ขอสักที่4ก็ยังดีครับ ดูจากเลือดแล้วน่าจะเหนื่อยอยู่ เราเจอกับ Hidden Blade สายหลบครับ แต่ว่าเขาไปเล่นสาย Attack กระดวลกันไปแล้วก็กลายเป็นเราชนะครับ ได้พลังวูนมาช่วยทำ damage ดีครับไม่โดน7 damage ไม่งั้นช็อกเลย แล้วก็เอาฮิวมาครับ แล้วก็เป็นวูน แล้วก็ได้ skill damage สายวูนแล้วครับ ในที่สุด ก็ได้ลืมตาอ้าปากกับเขาสักที ยังอยู่หลังท้ายอยู่ครับ 4 อันดับท้าย เจอกับ Hidden Blade สายโล่ครับ สายโล่ฮิว ทั้งถึกทั้งฮิวด้วย เอาลงยากน่าดู โหแล้วโล่อย่างแรงครับ เรียบร้อย รอดมาได้อีก turn ครับ เงินน้อยน่าดูครับ ตอนนี้เราดิ้นรนแล้วครับ เราไม่สามารถเหลือเงินไว้500ได้แล้วครับ ตอนนี้ เจอ skill อะไรที่ตรงสายก็อัพมาให้หมดเลย เจอกับ ลุงแพะครับ โอ้ ลุงแพะสไปค์ยังตัวเล็กอยู่ครับ น่าจะไหวนะ สไปค์เรายังตัวใหญ่กว่าอีก เอาละครับ ยิงครับ ช่วยกันยิงเข้าไป ยิงครับ ulti ดอกนี้แรงอยู่ ขออีกนัดนึงครับ เรียบร้อย ลุงแพ้ค่าสไปค์เยอะ เอ้ย ค่า rate เยอะนะครับ ค่า rate เยอะแบบนี้ชอบเลย แล้วก็โดนไปอีก4 damage ครับ เลือดเหลือ1 item ชิ้นที่3ผมแอบเช็ค HP ตัวเองครับ ว่าสามารถซื้อซาเวียได้หรือเปล่า มันให้เงินเยอะนะ ถ้าเลือดเราเหลือน้อยอ่ะ ก็เรียบร้อยครับ เลือก ตาสวรรค์มา เอามายื้อชีวิตครับ อย่างที่บอกครับตอนที่ผมเล่นเนี่ย ตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ย ผมคิดในใจว่า เอาว่าขอยื้อสักหน่อย อย่างน้อยขอสักที่4เพราะว่าทรงแล้วมันคือแบบผิดแผนไปหมดเลยครับ ตั้งแต่ต้นเกมตั้งแต่เลือกตัว เลือกไอเทมอะไรมา ก็ต้องเล่นไปตามสถานการณ์ครับ อย่างน้อยก็มายื้อได้4 turn ครับ แพ้ได้4ครั้ง แต่ไม่แพ้จะดีกว่า เจอต้นไม้ครับ สายฮิวเรียบร้อยครับ ยิงไป1นัด สไปเขาหายไปแล้ว1ตัว สไปเขาเหลือแต่ตัวเล็กๆแล้วครับ สไปเรายังไม่แตกครับ เรียบร้อยโห สไปเราแข็งมากครับ ทรงเริ่มดีครับ เริ่มมีปากเสียงครับเอาครับ ผมเห็นว่าสไปผมแข็งอยู่ ผมก็เลยซื้อฮิวสไปมาช่วยฮิวตัวเองด้วย แล้วก็ไอเทมมันมาขนาดนี้ครับ ก็เลยไปสาย base attack ซะด้วยเลย ช่วยกันทำ damage ครับ ตอนนี้คือวางแผนว่าจะเล่นสาย rate คู่กับสาย base attack ไปเลยครับ ดูจากดาวอังคารก็รู้ครับว่า comp นี้ skill นี้ทรงนี้ยังไงก็มั่วครับ ไม่ได้เข้ากันเลยครับ แก้ขัดสุดๆ ไม่ได้หวังที่1เลยครับ ขอที่4ก็พอแล้วครับตอนนี้ ไปเจอกับ DY Warrior ครับ สายหลบ ไม่มี ulti ให้เล่น ส่วนใหญ่ DY เขาจะเล่นไม่สายแบบ ulti แรงๆไปเลยก็สายตีแรงๆครับ ประมาณนี้ ส่วนใหญ่ที่เขาเล่นกันนะ ulti ปาหอกแรงๆรัวๆอะไรเงี้ย เรียบร้อยครับ สไป หายไปแล้วคนละ1ตัว เป็นเราชนะไปครับ damage กับ heal เราแข็งกว่าครับ เลือกเป็น base attack มาให้ได้2ดาวครับ และ skill rare มาครับ เลือกเป็นตีเร็ว เพื่อให้เอาตีเร็วมาช่วยติดสถานะต่างๆครับ แล้วก็ยังเลือกสาย rate ไป เงินหมดครับ เจอกับแบทแมนครับ แบทแมนสาย HP ส่วนใหญ่เขาก็เล่นประมาณ HP กับโล่นี่แหละครับ ตัวมันประมาณนี้แหละ ก็เล่นได้2เล่นคู่กัน แต่ผมยังไม่เคยได้เล่นได้อัดคลิปเลย เพราะว่าผมไม่มีตัวนี้ครับ ต้องรอแบบ ตัวฟรีแล้วผมสุ่มเจอ ก็ดวลกันไหมครับ เราฮิวแรงครับ สไปร์แล้วก็แข็งครับ เรียบร้อยชนะไป เลือกเป็น base attack กับ HP มาครับ เพราะว่า HP ใกล้ ขาด1ได้1ดาวพอดีก็เลยเลือกมาครับ แล้วก็เป็น dodge rate ครับ สาย wound ตัดสินใจว่าจะเอา wound ไหนดีครับ เป็น wound control ครับ เชื่อมั่นในสไปซ์ของเราที่แข็งแกร่งครับ ต้องการ rate อีก1ชิ้นครับ แต่ไม่เจอ จริง ตอนนี้เริ่มมีค่อยเขวอยากเล่นสาย wound ด้วยแล้ว แต่ว่า เจอดอทเบสดอทก่อนนี่คือหยิบมาก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะเล่น rate wound ครับ ตอนที่ติดสถานะ rate จะได้ แจก wound ให้เขาเยอะๆ เราจะได้ทำ damage ได้แรงๆ เจอสาย attack จ้าครับ damage เขาแรงกว่าเราเยอะเลยครับ burst ไม่ทันเลยครับ แล้วก็ฮิวแรงซะด้วย แล้วก็เอาหลบเพิ่มครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราแพ้ attack ใช่ไหม เรากะว่า เล่นหลบ ฮิวเข้าไป ช่วยสู้เล่นหลบเขาว่า เงินหมดครับ ยังทนได้อีก3ครั้งครับ ซึ่งฝันเราจะเป็นจริงแล้ว เหลืออีก5คน ขออีก1คนเท่านั้นครับ และตอนนี้เงินเราเริ่มได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ ตามจำนวนคนที่ออกไปแล้วครับ3คน จากสร้อยคอ ก็จะเป็น20บวกกับอีก60เป็นรอบละ80โอ้ เจอต้นไม้สายฮิวจ๋าๆเลยครับ อย่างแรกเราต้องรีบจัดการสไปเขาออกไปก่อนครับ ดีนะยังตัวไม่ใหญ่มาก เอาครับ เหลากันไปคนละนิดคนละหน่อย แล้วเป็นเราที่ยิงอันติปิดฉากไปได้ครับ เลือกเป็นชิลสไปค์ครับ แล้วก็เป็นสไปค์วูน skill แลลังเลครับ เอาอันไหนดี เลือกเป็นคอกาดครับ เพิ่มปริมาณ HP ที่จะมาโดนรับ damage ครับ ก็คือถ้าเมื่อกี้รับมา1ตัวก็คือบวก200ครับ แล้วก็ได้ skill ทองของสาย rate มาครับ ขออ่านนิดนึงครับ งงครับ ก็ประมาณว่าถ้าเกิดมี skill ทองเนี่ยแล้ว เลือดหมดก็จะเอาค่า rate มาช่วยสำรองนิดนึงครับ ไม่แพ้ทันที โอ้โห เขามี skill ทองสายตีแล้วครับ DY Warrior ตีเร็วแรงมาก แต่เรามีหลบฮิวครับ ไม่รอดครับ อ้าว แต่แพ้ไปแล้วครับ ตัวจริงแพ้ครับ ตัวปลอมเขาชนะเรา แล้วก็เป็นสายสไปค์ครับ แล้วก็ base attack heal แล้วเป็นสไปค์วูน แล้วก็เดี๋ยวจะเลือก คิดว่าน่าจะเป็น Fully Wound ครับ แต่ Forget Pain ก็ดีนะ กำลังดูครับว่าค่าวูนเยอะหรือยัง ตอนนี้หวังว่าให้ต้นไม้กับ Hidden Blade แพ้ไปครับ เลือดเขาเหลือน้อยแล้ว อย่างน้อยขอที่2ก็ยังดีครับ ต้นไม้นี่ก็แรงมากครับ รีบเคลียร์สไปเข้าไปก่อนครับฮิวแรง และสไปเราก็ไปแล้วเหมือนกัน เหลือตัวเล็กตัวหนึ่งเรียบร้อยหมดแล้วสไปของเรา เป็นเราที่ยิงอันติปิดฉากไปได้ครับ เรียบร้อยครับ ต้นไม้แพ้ไปแล้ว แล้วก็ skill วูนแลมาแล้วครับ เลือกเป็น Time Curse ครับ แล้วก็ตัดหลบ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเจอ Fade ครับ เจอสายหลบ Skill นี่ค่อนข้างมั่วซั่วเลยครับตอนนี้ สร้อยคอเราเริ่มเห็นผลแล้วครับ แพ้ไปแล้ว5คนก็บวก120ครับทุก turn เจอ สายหลบที่หลบไม่เยอะเท่าไหร่ครับเน้นโล่ กับฮิว เจอเราเป็นสายเวทเป็นส่วนใหญ่ครับเรียบร้อย Skill มั่วๆจากที่เห็นว่าน่าจะที่8เหลือมาอยู่2อันดับสุดท้ายครับ เลือกเป็น Vanguard Attack ครับไม่เน้น Attack เพียวๆเน้นเป็น Attack เวทครับแล้วก็ Base Attack เลือกเป็น Attack Share ครับเพิ่มความตัวใหญ่ให้สไปซ์หน่อยครับ สาย rate ที่ออกมา3อันก็ดีครับ อันแรกก็จะได้ค่า rate เยอะอันที่2ก็จะได้ค่า rate ไว อันที่3ก็ได้ skill มาช่วยยิงครับ เจอสาย attack ครับรัวรัวเป็นปืนกลเลยครับโห ยิงสู้ครับฮิวสู้ไป ยังทนไม่ไหวครับ ยังมีโอกาสครับไปต่อครับ เน้นวูนเขาว่าครับตอนนี้แล้วก็ฮิวทำ damage วูนจะ3ดาวแล้วครับ base attack ก็จะ3ดาวแล้ว ยังมีโอกาสแพ้ได้อีก2รอบครับ ตอนนี้ที่ต้องการจริงๆคือ Attack Miss เอามาช่วยให้เขา ตีน้อยลงครับ เพราะเขาเป็นสายตีเลยแล้วตีแรงด้วย เลือดก็ไม่ใช่น้อยครับเลือด 4,000 นะ ชนะเฉยครับพลังวูนเลยครับ พอเราเข้าสถานะเลทแล้วเราปล่อยวูนหนักมากครับ ทำให้เขาโดนแรงมากๆครับแล้วเรา skill มีหลาย skill มากที่เราจ่ายเข้าไป เอาละครับเพิ่มดาวเรียบร้อยแล้วก็เพิ่มเป็น Deep Mastery ครับ แล้วก็เป็น base attack heal ครับไม่ทันมองว่ามี attack miss ครับ อย่างที่บอกต้นคลิปครับ ถ้าจะง่วงครับตอนอัดคลิปตัวนี้ครับ ง่วงไปหมดเลย แต่ตอนนี้ครับ Fury Wound ครับ 5 ดาวแล้ว แล้วค่า wound เราค่อนข้างสูงนะครับ เวลา เราตอนที่เราติดค่า wound ขึ้นมา ติดค่า rate ขึ้นมาทำให้แจก wound ได้เยอะอยู่ เดี๋ยวไปดูกันครับว่า โอ้โห wound นี่ขึ้นเป็นหลักร้อย200นะครับ ดูที่ตัวละครฝั่งนู้น แต่ยังทนไม่ไหวครับ ฝั่งเขาก็แรงครับ ยังแพ้ได้อีกหนึ่งรอบครับ ตอนนี้เพิ่ม HP ให้ตัวสไปค์ เน้นสไปค์ขั้น3ครับ ทำให้สไปค์ HP เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ใช้ damage ไปเยอะขึ้นครับ แล้วก็เลือก dodge heal มา กะว่าหลบการโจมตีที่รัวๆนั้นมา แล้วได้ฮิวเยอะๆหน่อยครับ สูสีครับ สูสี ก็แค่แพ้รัวๆ เขาทำดีมาตลอดครับ เรานี่ถูไถมาจนถึงนี่ได้ก็สุดยอดแล้ว ไปตัวเราใหญ่กว่าครับ แต่ว่า แหลกไปอย่างไวครับ ตอนนี้เลือดเหลือครึ่งหลอด โอ้โห damage เราเริ่มแรงกว่าครับ ก็ไม่เชิงว่าแรงกว่า แต่ว่าเลือดเราเยอะขึ้นครับ แล้วก็เพิ่ม Time Curse ของค่า wound ไปครับ ตัดโล่สักหน่อยหนึ่ง สาย wound เริ่มไม่ค่อย สายสไปเริ่มไม่ค่อยอยากจะลงนะครับ เพราะว่า แตกไวมากครับ ตอนนี้ skill เรา3ดาว หลายอันเลย แต่ว่า refresh ไม่เจอ skill ทองโผล่มาเลยครับ เดี๋ยวจะ healing rate เพิ่มมา ดวลครับ เลือดเขาเกือบ 5,000 อ๋อแต่เลือดเราไม่ค่อยลดครับ ลดแล้ว ลดแล้ว ยังไม่ไหวครับ ศึกสุดท้ายของเรา ฮิวอีกหนึ่งอันเท่านั้นจะขึ้น3ดาวครับ สายหลบ เลือกเพิ่มหลบมา สายโล่ เลือกเป็น P Battle Shield ครับ กันได้นิดนึง แล้วก็เพิ่มหลบต้นเกมมาครับ เลือกเป็นหลบมาอีกครับกะว่า เอามาทน 5 วิแรกที่เขา damage แรงๆ หวังว่าจะหลบได้บ้างเยอะๆนะครับ ที่เด็ดเขาอยู่ 5 วิแรกนี่แหละ แรงเกิน ตาสุดท้ายครับ ใครจะอยู่ใครจะไป เลือดห่างกันเกือบ 2,000 ครับ หลบเข้าไปครับ โอ้โห หลบเรา 75 เลยครับ โอ้เขามีฮิวสีทองครับ เรียบร้อย พลัง เลดวูนของเราครับ ก็ถ้าจะเลือกเล่นตัวนี้ก็ลองดู skill ดีๆนะครับ อย่าเล่นแบบแพ้ทางแบบผมครับ ก็ แต่ตัวนี้ก็โหดนะ ลองเล่นดูครับ ulti แรงดีครับ